ประเด็นพูดถึงประเด็นดราม่าเรื่องของปังชานะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับที่เขาได้มิชลินไกด์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับเขาก็ไปทำการ ไปหากรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับแล้วก็ไปทำการขึ้นทะเบียนลิขสิทธิ์สิทธิบัตรแล้วก็เครื่องหมายการค้าเอาไว้นะครับ ซึ่งพอไปจดเครื่องหมายการค้ามาได้เนี่ยเขาก็เอาไอ้เครื่องหมายการค้าสิทธิของเขาเนี่ยไปทำการไปส่งโนติสไปจัดการร้านอื่นที่มีที่เขาคิดว่า เป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของเขาอย่างประมาณนี้นะครับเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือว่าเรื่องที่หนึ่งเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นชื่อสามัญนะครับหรือว่าในการจดชื่อเนี่ยอะไรที่เป็นชื่อสามัญเนี่ยมันมีมาก่อนแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถเอาชื่อที่มีมาก่อนแล้วเนี่ยมาใช้เป็นของตัวเองได้ครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับเรื่องของการจดสิทธิบัตรการจดลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็เหมือนกันอะไรก็ตามที่เขารู้กันทั่วไปแล้วมันมีอยู่มาอยู่ก่อนแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถไปจดหรืออ้างสิทธิ์เป็นของตัวเองได้แล้วจะไปบอกคนอื่นว่าห้ามทำเหมือนฉันเนี่ยเช่นว่าสิทธิบัตรในการทำข้าวกะเพราอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะได้ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องการจดชื่อหรือเครื่องหมายการค้าเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะถ้าเราใช้ชื่อที่เป็นชื่อสามัญเนี่ยก็จะไม่สามารถจดได้เหมือนกันเช่นไปจดชื่อ พาราเซตามอลตอนนี้ไม่มียาชื่อพาราเซตามอลเพราะเป็นชื่อสามัญใช่ไหมครับหรือว่าไปจดชื่อ ชื่ออะไรนะเสื้อยี่ห้อหล่อมากๆอะไรเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยไม่มีหรือหมวกวิศวกรหล่อมากๆอันนี้ก็จดจดไม่ได้ทางทางทางกระทรวงเขาเรียกว่าอะไรนะกรมกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาคงไม่ให้จดให้อย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่องโลโก้เนี่ยถ้าใครมีโลโก้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ไป จดไว้อย่างอย่างนี้เสื้อวอลลิกเนี่ยคนเขาก็ผมเขาเดาว่าเขาคงไปจด โลโก้ไว้อย่างนี้นะครับคนจะได้ไม่สามารถเอาเสื้อเนี่ยไปลอกเลียนเขาได้เป็นการ protect protect แบรนด์ของเขานะครับอย่างเช่นหรืออย่างของผมเนี่ยมี อันนี้แบรนด์รวยกว่าย่อมดีกว่าหรือ richer better อย่างเงี้ยก็ไปจดโลโก้ได้เหมือนกันส่วนคำว่า คำว่ารวยกว่าย่อมดีกว่าเนี่ยก็ ยังไม่สามารถไปจดได้แต่แต่มันก็มีโอกาสที่ที่จะจดได้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าผมใช้ไปเยอะๆจนจนกระทั่งคนดูว่า คนดูว่าไอ้สินค้าที่ชื่อว่ารวยกว่าย่อมดีกว่าเนี่ยมันเป็นของผมนะคือใช้มานานมากมันมีข้อยกเว้นเช่นว่าต่อให้เป็นชื่อสามัญแต่ว่าใช้มานานมากจนคนรู้เลยว่าไอ้ชื่อเนี้ยมันเป็นของผม อย่างเงี้ยผมก็อาจจะมีโอกาสที่ไปถ้าพิสูจน์ได้นะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปจด ชื่อทางการค้าอันนี้ได้เหมือนกัน นะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ก็คือว่าที่เราตั้งใจจะไปฟ้องเขาตั้งหนึ่งร้อยสองล้านเนี่ยอันนี้แสดงว่ามีความตั้งใจมากที่จะไป เรียกว่าจะไปข่มขู่ก็ยังได้มุมมองของผมนะต้องการปรามทุกคนไม่ให้มีใครมาใช้ชื่อของเราเลยอ่ะ มันก็ดูใจร้ายเกินไปเหมือนกันนะครับก็คือคือถ้าแบรนด์แบรนด์มันใจร้ายเกินไปก็ไม่มีคนรักนะครับ แบรนด์แบรนด์ที่มีคนรักก็จะมี value มากๆเราเราควรจะเอา ชื่อของเราไปให้คนอื่นใช้หรือว่าเอาถ้วยของเราเนี่ยมีสิทธิบัตรเราไปให้ทุกคนใช้แบบนี้แบบนั้นเนี่ยผมผมเชื่อว่าแบรนด์ value ของเราจะจะมากกว่ามากกว่าการที่เราไปสู้ฆ่าฟันคนอื่นอีกนะครับ นี่ฮะรวยกว่าย่อมดีกว่าครับ